ถามว่าทำไมถึงมาหาซื้อเครื่องที่นี่ใช่ไหมครับ แล้วก็สินค้าตัวนี้นะครับ พูดจากใจเลยนะครับว่าใช้ดีแล้วก็ทนทรหด ใช้แอร์นะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ภายในเรือใช้ไฟล่อปลาเหมือนเรือปั่นหมึกอะไรอย่างเงี้ยฮะเราใช้งานหนักครับ หลักๆ คือกลางคืนจะใช้งานหนัก อาจจะใช้ทั้งวันทั้งคืน ใช้ดีแล้วก็ทนนะครับ ทนต่ออาการไปใช้สภาพที่มันทรหดสภาพน้ำเค็มเพราะเราเป็นแก๊งไปตกปลากลางทะเลไกลๆนะครับ พูดจากใจเลยนะครับว่าหาที่ซ่อมหาอะไหล่ได้ง่าย ตัวแทนซ่อมก็หาได้ง่ายครับ ไม่เหมือนกับเครื่องทั่วไปที่ไปซื้อที่ไหนก็ได้ พอมีปัญหาปุ๊บเนี่ยหาอะไหล่ยากซ่อมยาก แล้วก็ต้องรอต้องหาจนเราทิ้งแล้วไปซื้อตัวใหม่ แล้วก็อีกอย่างนึงครับ ระบบดีเซลนี่มันประหยัดน้ำมัน แล้วก็หาน้ำมันได้ง่าย มันตอบโจทย์สำหรับที่เราจะเอาไปใช้หน้างานการตกปลาของเราฮะ